เอ๊ เห็ดเริ่มออกแล้วหน้าที่สอง ก็เริ่มทยอยออกทีละก้อนสองก้อน เดี๋ยวก็จะลาม เต็มโรง สามพันก้อน เห็นไหมเห็นไหม อ่า เริ่มออกแล้วมาดูตรงนี้ เอ ออกอีกแล้ว นี่ นี่คือเห็ดขอน เขาก็จะยืด ออกมาแล้วก็ ดอกก็จะบาน แล้วก็จะบานเหมือนตรงนี้ นี่ คือเขาก็จะเริ่ม เริ่มออกมาทีละก้อนสองก้อน เขาก็จะปล่อยสปอร์ออกมาหากันเนี่ย ก็เริ่มออกมาแล้วนี่ เห็นไหม ออกมาแล้วนี่ นี่ เริ่มออกมาแล้ว นี่ เตรียมรับมือ เตรียมรับมือ เตรียมเก็บเห็ด ก็จะออก นี่ไง ออกรัวๆ แล้วก็จะออกเต็มโรง สามพันก้อนนี้ เดี๋ยวป้ากุ้งกับลุงนัทก็จะพามาเก็บเห็ด ตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยออกทีละก้อนสองก้อนไปเรื่อยๆ แล้วเวลาบานก็จะเป็นแบบนี้ เห็ด เห็นไหม นี่ไง